ใส่กรรไกร1อัน ใส่ทำไมก็ไม่รู้แต่ <laughs> เราหยิบอะไรได้ก็หยิบ ใส่กัญชาแมวค่ะ ของสำคัญ เฮ้ยอันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะ และในวันนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวจะเดนี้เลยค่ะ เราอยู่กับกระเป๋า Divoom นะคะเวอร์ชัน Pixoo Backpack ค่ะ อาจจะดูหน้าตาคุ้นๆใช่ไหมคะ กระเป๋าที่มีจอ LED แบบนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้รีวิวกันไปกับเจ้าตัวที่เป็นเวอร์ชัน Sling Bag นะคะ หรือก็คือกระเป๋าคาดอก จริงๆต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนเจ้าตัวกระเป๋าคาดอกนะคะ แต่ว่าซอฟอะเพิ่งจะมีก็เลย เอ้ยมันน่ารักเหมือนกันและเป็นกระเป๋าที่ไซส์ใหญ่ขึ้น เราได้ทำความรู้จักกับเวอร์ชันกระเป๋าคาดอกไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ซอฟว่าเวอร์ชันกระเป๋าใบที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเรายังไม่มีโอกาสได้มาแกะดูด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวดูเวอร์ชัน backpack กันไปด้วยกันค่ะ ตัวด้ามเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ด้ามดิเขาต้องเรียกว่าสายสะพายไหมคะ มันก็เป็นฟองน้ำนิ่มๆนะคะ ตัวสายซอฟว่าค่อนข้างจะทำให้ไหล่ของคุณเนี่ยไม่รู้สึกปวดร้าวนะ ถ้าเกิดแบกของหนัก สิ่งที่ซอฟชอบเลยก็คือ นี่ค่ะ ใครเห็นไหมนะ มันจะเป็นแบบช่องรอดออกมาได้แบบนี้ สิ่งนี้เนี่ยมีประโยชน์มากเวลาที่เรามีกระเป๋าเดินทางเนอะไหมคะ เวลาเราลากหูลากขึ้นมา แล้วสิ่งนี้เนี่ยเราก็วางแค่เสียบจึ๊บลงไป แล้วเวลาเราลากไปด้วยกันกระเป๋าเราก็จะสวยๆมีรูปอย่างนี้ไปด้วยนะคะ เฮ้ยเท่อะลองนึกซิว่าตัวเองอยู่ในสนามบินหรือไปเดินทางหรือไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะแบบมีไฟตลอดเวลานะคะ ซึ่งลายตรงนี้เนี่ยจะทำอะไรเป็นยังไงได้บ้าง เพราะว่าหน้าจอเนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่าเวอร์ชัน Sling Bag ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แต่ว่ามาทำความรู้จักหน้าตากระเป๋ากันสักหน่อยว่าช่องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ชอบโดยส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือชอบตรงที่กระเป๋าเป้นี้เนี่ยมีช่องใส่ของสำคัญไว้ใกล้ตัว ใครเคยมีประสบการณ์สะพายกระเป๋าเป้แล้วระแวงหลังไหมว่าใครจะมากรีดกระเป๋าเราอะไรเงี้ย ปกติเนี่ยกระเป๋าเป้เขาจะมีช่องใส่ของเหมือนแบบของเล็ก ๆ ไว้ข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็มักจะไปใส่โทรศัพท์กระเป๋าตังค์กุญแจบ้าน และเชื่อว่าน่าจะมีปัญหาหรือว่าน่าจะมีความระแวงเหมือนกันว่าอยู่นอกสุดเนี่ยง่ายกับการปล้นมากเลยนะ ดังนั้นแล้วสำหรับ Divoom นะคะ ข้างหน้าก็คือเรียบไปเลยเป็นจอ แต่ช่องใส่ของสำคัญเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดปลอดภัยที่สุดนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ซึ่งรูช่องมันใหญ่มากเลยนะทุกคน ใหญ่ขนาดไหนใส่ iPhone 1 อันชึบใส่กรรไกร1 อัน ใส่ทำไมก็ไม่รู้แต่ <laughs> เราหยิบอะไรได้ก็หยิบ ใส่กาวยูฮู ใส่เซ็ตไขควงนะ <laughs> คือจะโชว์ให้เห็นว่ามันใส่ได้เยอะมากจริงนะช่องเนี้ย ใส่กัญชาแมวค่ะ ของสำคัญ ใส่ปากกาค่ะ นี่มันยังใส่นะ อันนี้มันยังปิดได้ด้วยจริงๆนะที่อยากจะบอกก็คือว่าช่องมันใส่ของได้เยอะมาก หรือแม้แต่ใส่แปรงสีฟันค่ะ ของส่วนตัวของคุณก็จะปลอดภัยนะคะ ในช่องนี้ เมื่อกี้เราใส่อะไรไปบ้างนะ แปรงสีฟัน กัญชาแมว ปากกา เซ็ตไขควงนะคะชิเดนกาวยูฮูค่ะ กรรไกรค่ะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็คือใส่ได้เยอะอยู่กระเป๋าตรงกระเป๋าตังใส่ได้หายห่วง และถ้าถามว่าช่องกระเป๋าช่องนี้เนี่ยลึกขนาดไหนนะคะซอฟจะเอา iPhone 12 Pro ไม่ Max เสียบเข้าไปให้ดูนะแนวตั้งอย่างนี้จึ๊บโหก็เกือบมิดเครื่องเลยนะเห็นไหมคะลึกอยู่ค่ะลึกอยู่ต่อมาค่ะด้านหลังจะมีช่องข้างๆนะคะช่องนี้เอาไว้ใส่อะไรดีล่ะสมุดโน้ตไหมอะไรที่เราจะใช้หยิบง่ายๆนะคะบางครั้งเคยมีไหมแบบเวลาเราสะพายกระเป๋าแล้วเราก็จะเอียงตัวอย่างนี้ชึบเพื่อหยิบของใช่ไหมคะเราอาจจะไม่สะดวกกับเปิดกระเป๋าช่องใหญ่เขาก็เลยมีช่องข้างๆให้เราหยิบของได้อย่างถนัดสรีระร่างกายนะคะมันก็ลึกไปถึงตรงนี้เลยนะคะทุกคนก็คือทั้งแผงหลังอะเป็นช่องนี้เลยนี่ค่ะเราจะมาทดสอบกับการใส่ iPad โอ้ใหญ่ไปหน่อยนะคะถึงแม้ว่าข้างในพื้นที่จะเต็มแผ่นด้านหลังกระเป๋าก็เถอะแต่ว่าปากทางที่ให้เข้าเนี่ยอาจจะกว้างไม่พอที่จะใส่ iPad เข้าไปนะคะเห็นไหม
ใส่ iPad Air ได้มั้ง
iPad ที่เล็กกว่านี้ลืมไปเรา iPad ใหญ่เราเป็น iPad จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ Pro ที่จอใหญ่สุดอะถ้ารุ่นเล็กกว่านี้ซอว่าใส่ได้สบายมากแต่ถ้าใส่ iPad ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเรามีตอบโจทย์สำหรับคนต้องนั่งคอยรถนานๆนะคะเรามีหนังสือการ์ตูนนะคะดาบพิฆาตอสูรมาจำหน่ายนะคะไม่ใช่หนังสือการ์ตูนใส่ได้สักกี่เล่มถ้าใส่เข้าไปข้างหลังเข้าไปแล้วนะคะ2 3ก็คือธรรมชาติคน4เล่มก็น่าจะแม็กซิมัมแล้วปะจะพกไปอ่านเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
อ่านวันเดียวก็จบแล้ว
4 5เพราะว่า5เล่มเนี่ยพอแล้วข้างบนก็คือจะเหลือพื้นที่ทางอากาศตรงเนี้ยเหลือเนี่ยเอาไว้แบบแบ่งหนังสือการ์ตูนเพื่อนยืมใช่ไหมก็แบบสะพายกระเป๋ามาเสร็จปุ๊บชึบมาข้างตัวแล้วก็หยิบ trade กันง่ายๆช่องลับๆด้านหลังผ่านไปเรามาดูช่องด้านในดีกว่าว่าเฮ้ยกระเป๋ามีแต่จอสวยแต่ข้างในสัดส่วนแบบไม่ตอบโจทย์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ <laughs> เอาละแกะดูพร้อมกันเลยกันนะคะนี่คือด้านในค่ะโอ้เป็นการเปิดมาแบบว่ามีช่องข้างให้ด้วยนะคะไม่ต้องห่วงว่าเปิดปุ๊บของทะลักไหลข้างแพรดออกมาหมดเลยสิ่งที่มีมาด้วยในกระเป๋าหนึ่งเลยสายคล้องสิ่งของจำเป็นก็เหมือนเวอร์ชัน sling bag เนาะก็ถ้ารู้สึกว่าตัวเองจำเป็นก็เกี่ยวตัวเอง <laughs> ช่องนี้เอาไว้ใส่โน้ตบุ๊ก iPad แท็บเล็ตอะไรก็ได้อันไหนเราลองดูซิ iPad ใหญ่สุดของเราใส่ได้ไหม อุ้ยได้แล้วว่าโน้ตบุ๊ก15 นิ้วก็ยังไหวนะ โอเคแล้วก็มีสายรัดเรียบร้อยด้วยนะคะข้อดีของการที่ข้างๆมีสิ่งนี้ก็คือมันกระเป๋าไม่เปิดจนเกินไปใช่ไหมคะแต่ไม่ค่อยดีกับการรีวิวเท่าไหร่โอเคมีกันบุกันนิ่มกันกระแทกเรียบร้อยตรงพื้นเนี่ยมีฐานแข็งๆเรียบร้อย แต่ว่าด้านตูดกระเป๋าจึ๊มไม่มีหมุดนะคะไว้รองรับการวางไว้กับพื้นนะคะดังนั้นแล้วถ้าวางบนพื้นอะไรเนี่ยพื้นกระเป๋าก็จะโดนเต็มๆนะไม่ได้มีหมุดอะไรมาลองต่อมามีช่องไว้ใส่ขวดน้ำหรือร่มด้วย อุ๊ยอันนี้ดีมากเลยแล้วค่ะสมมติว่าเรามี tumbler แก้วน้ำกระติกขวดน้ำเราสามารถใส่รวมกันในกระเป๋าได้นี่ไง เฮ้ย พอมันรัดเลยมันอยู่เป๊ะๆต่อให้เราตะแคงก็ไม่ต้องห่วงว่ากระติกน้ำเราว่ามันจะแบบไปทับถมโดนใครหรือจะใส่ร่มใส่อะไรก็ได้นะคะนอกจากขวดน้ำแล้วนะคะอุ้ยยังมีช่องย่อยๆอีก4ช่องนะคะน่ารักมากเลยช่องแรกเลยนะคะก็คือช่องที่ซอฟใส่ power bank อยู่อันนี้ที่เราใส่เพราะว่าต้องมีไฟให้หน้าจอพิกเซลด้านหน้าทำงานนะคะคือถ้าเราไม่เสียบ power bank เนี่ยไฟก็จะไม่ติดนะคะซึ่ง power bank เนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้นะคะเขามีแค่สาย USB มาให้ตรงนี้บ้านเรามี power bank อะไรเราก็แค่เสียบเข้าไป จึ๊บ ซึ่งกลับมาดูที่ช่องนี้เนี่ยก็จะมีสายยางแบ่งอีก 2 อันข้างในนะคะ ไว้รัดนู่นรัดนี่อเนกประสงค์ ช่องข้างๆ ก็มีอเนกประสงค์รัดของเช่นกัน และนี่ก็คือช่องทั้งหมดที่มีอยู่ด้านในกระเป๋านะคะ แล้วก็จะมีอีกรูนึงที่ซอฟสังเกตเห็น ต้องถามคนที่ใช้ backpack จริงๆ ดีกว่าว่ารูนี้เนี่ยเขาไว้ทำอะไรคะใส่หูฟัง ใส่สายชาร์จ คือลอดสายอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วแต่ซอฟเคยเห็นนะเขาไว้ใช้แบบลอดสายชาร์จโทรศัพท์ออกมา ตั้งกระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็ลอดสายชาร์จออกมา แล้วเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย นี่ไง โอ้โห ทีมงานเราสุดยอดเลยค่ะ มีสายอิเล็กทรอนิกส์มาให้เราได้ทดลองใช้นะคะสมมุติว่าสายหูฟัง ไปดูดน้ำผ่านอันนี้เหรอจึ๊บนี่เราฟังนู่นนี่นั่น แล้วก็แค่เอาตัว device เนี่ยไว้ในกระเป๋า แล้วเราก็ปิดกระเป๋าชิด เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็สะพายใช่ไหมคะ แล้วระหว่างที่เราสะพายเนี่ยเราก็แค่เนี่ยโยงออกมาได้เลย จะใส่อย่างนี้ก็ได้ อ้อมหลังก็ได้ อ้อมหน้าก็ได้ ก็แล้วแต่คุณจะสะดวกนะคะ สรุปก็คือเป็นรูอเนกประสงค์ <laughs> เหมาะกับคนที่ปั่นจักรยานขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือแบบชอบความ gadget ดิจิตอลนะคะ ก็น่าจะตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตนะคะ ทีนี้เราเดินทางมาจุดที่เราสนใจกันนะคะ เข้าแอปพลิเคชัน Divoom นะคะ แล้วเราก็ลิงก์ให้เรียบร้อยเป็นการบลูทูธนี่ไง Pixoo Backpack นะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาทดสอบกับประสิทธิภาพหน้าจอ ดูซิว่าเพื่อนๆจะดูออกหรือไม่ว่านี่คือตัวอะไรนะคะคราวก่อนเราเล่นโหมด character ไปแล้วเรารู้สึกมันน่ารักแล้วเราชอบมากเลย เรามาดูกันดีกว่าว่า character สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ตัวที่หนึ่ง
โจ๊กเกอร์
เฮ้ยง่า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 ยจะดิน
EU
ถูกต้อง เฮ้ยอันนี้ <laughs> เริ่มการที่แบบพื้นที่จอมันใหญ่ขึ้นอ่ะ มันก็เลยแบบฟู่ออกไปแล้วกลายเป็นกระดูกอยู่ข้างใน Among Us เจน มาริวซึ่งสำหรับไฟหน้าจอตรงนี้นะคะ มีทั้งเรากดเลือกจากคนที่เขา create มาแล้วก็ได้ หรือเราอยากจะทำเองก็สามารถทำได้เหมือนกัน เหมือนกับเวอร์ชันรุ่นเล็กเลย แต่ซะว่าอันนี้จอเหมือนกับรายละเอียดเขาเยอะกว่าปะ เหมาะกับการแบกไว้ที่หลังนะคะ เราก็ต้องมีเนซึโกะที่โผล่มาจากกล่องน่ารักคนนี้ล่ะ
ดีซีโร่
ใช่ ที่เถียงกันว่าเป็นนางเอกหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ก็ดูเหมาะกับเรานะ
เด
<laughs> เทเลทับบี้ อันนี้ไอรอนแมนวู้ฮู้หุ้ยแต่อันนี้ frame rate ละเอียดมากเลยทุกคนดูโอ้โห เฮ้ย ตัวนี้คุ้นๆนะ มันมาจากเกมมาริโอปะโอ้โห บางอันเราไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ลายมันสวยมากเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีโหมด Daily Life ด้วย เฮ้ย น่ารักซูชิ อะไรที่เป็น Daily Life อีกบ้าง เฮ้ยบีบไอติมเพราะแต่ frame rate เขาดีมากเลย ถ้าทุกคนสังเกตการ animate เขาเหมือนมันละเอียดอะค่ะทุกคนเนาะอันนี้อยู่ใน Daily Life เหรอคะจีบ
ลีไลฟ์ในโลกเกม
อ๋อ Daily Life ในโลกเกม อันนี้ค่ะ Daily Life ชานมไข่มุก เฮ้ย อันนี้มี story Daily Life ของผู้หญิงทุกคนน่ารัก อันนี้ Daily Life ปะคะ Burger เป็น Daily Life นี่เลย Daily Life ของพวกเรา ชื่อไฟล์ว่า Cat Angry Scratch มันกัดจอพังเลยนะดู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 มันโมโหโมโหโมโหจอพัง <laughs> มีจุดเทียนด้วยนะ สวยงาม
แบบออฟฟิศไฟดับเลย
อ๋อ เป็น Daily Life ออฟฟิศไฟดับเฮ้ย อันนี้ Daily Life ค่ะ
ไม่ใช่ daily life เราจ่ายออกไม่เคยจ่ายเข้าเท่าไหร่เลย
Daily Life ของใครหลายคน ไปเรียนหนังสือ <laughs> มีครูสอนอยู่บนกระดานด้วย เฮ้ย ห่อเกี๊ยว น่ารักอ่ะ นอกจาก Daily Life เงินไงล่ะ
อันนี้อยากได้เป็น daily life
นี่นี่นี่เอานี้ดีกว่า นี่เลยขึ้นอย่างนี้เลย
นี่เวลาไปเล่นดนตรีเปิดหมวกไหม
ใช่ไหมหยอดเงินตรงนี้ค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็สำคัญนะ เราลองไปโหมดไอคอนนี่ลองกันในทุกๆ ครั้งนะคะ แน่นอนว่าเราควรจะทำเช่นอันนี้ค่ะ อะไรเอ่ย เฮ้ย นี่ไง กล่องสุ่มเราไม่ต้องซื้อกล่องแล้ว ใช้กระเป๋าแทนเนี่ยแหละ มีหน้าจอด้วย หรืออันนี้ก็ไว้ใช้แบบเปิดตัวเปิดใจให้ใครก็ได้เข้ามาทักนะคะ Welcome
ใส่เบอร์ไปเลยไหมอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ไหมมันต้องใส่เบอร์แล้วล่ะ เฮ้ย มีเกมเต้นด้วย น่ารักอ่ะ มีโลน่ามาด้วยกันไหมคะ ไม่ค่อยอยู่ในช่องเลยนะคะ หลายคนแบบทำไมไม่ค่อยเห็นบีบีไม่ค่อยชอบอยู่ในแสงนะคะอ้าวแต่วันนี้ยอมบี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  โอ้ยมานอนตรงมุมนะคะ ต้องให้กล้องส่องดูเพราะกล้องหนูนอนหลุดเฟรมมาลูกเฮ้ยอันนี้น่ารักทวิชอันนี้เราจะใช้กันต่อเมื่ออะไรคะคำนี้ โควิด -19 คือฉันติดโควิดแล้วหรือว่าระวังโควิด หรือสถานการณ์ไหน
โปรโมทอะไร
นี่เลยรายการโทรทัศน์ อันนี้เหมือนจอเสียนะ มีความแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอุ้ยอันนี้น่ารักเราไม่มั่นใจซอเคยรีวิวไหมแต่ที่ญี่ปุ่นดังมากเลยที่มันเป่าแล้วก็เป็นโน้ตโน้ตอะน่ารักมากเลยตัวเนี้ยเฮ้ยทวิชอันนี้น่ารักเท่มากสำหรับใครที่หิวอาหารนะคะ ก็มีบริการ Uber Eats <laughs> เฮ้ยอันนี้ละเอียดสวยมากดูเฟรมดิเรื่องแสงสะท้อนเรื่องแสงสะท้อนอุ้ยเราชอบอันนี้เฮงเฮงสะพายได้ทุกเทศกาลจริงๆนะ จะคริสต์มาสตรุษจีน ปีใหม่ สงกรานต์สงกรานต์ไม่น่าได้เดี๋ยวเปียก
เออกระเป๋ากันน้ำอะไรเงี้ย
สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะกันกระแทกได้แต่ว่าซอไม่มั่นใจว่ากันกระแทกขนาดไหนนะคะ เพราะข้างกล่องเนี่ยเขามีเขียนว่า shock resistant นะคะ รวมไปถึง weather resistant นะคะ ก็คือถามว่าโดนน้ำได้ไหม ก็เหมือนกระเป๋าทั่วไปนะคะ ที่โดนฝนละอองละอองอะไรอย่างเงี้ยพอไหว แต่ไม่ใช่แบบกระเป๋าชั้นกันน้ำแล้วก็อาบสายฝนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้นะคะ คุณจะรับเงินเดือนหรือไม่ ดูนี่มันน่ารักจังเลยอะโอ้ยกดรับเงินอย่างเงี้ยน่ะหรอ business ค่ะ สมัยถึงแบรนด์เนม ก็คือต้องเป็นคนรักองค์กรประมาณหนึ่ง ที่จะแบบอยากจะสะพายกระเป๋ารูปแมคโดนัลล์แบบนี้ ทำไมโลโก้ YouTube ถึงไม่สวยเหมือน Twitch เมื่อกี้เฮ้ยหน้าตาก็คล้ายๆเวอร์ชันก่อนอันนี้ที่เราเคยเปิดไปนะคะ มี Line ด้วย มี TikTok Google โอ้ยดูดีอ่ะ เฮ้ย อันนี้น่ารักสุดเลยของ YouTube กดปุ่ม YouTube กด Subscribe YouTube ช่อง softpomzchannel และซอฟปอมด้วยนะคะ เฮ้ย ปาวานโลมาหรือปาวานนะเบล คือมันมีแบบละเอียดจริงนะคะทุกคน แต่แค่มันไม่สูตรกับอันนี้ เช่น แมวโยกหัว แมวตรงนี้ คือของจริงถ้าใครเห็นในจอข้างๆนะคะ ก็จะเห็นว่าพิกเซลเขาละเอียดเยอะกว่านะคะ แต่ว่าหน้าจอตรงกระเป๋าตรงนี้เนี่ยได้ 16 พิกเซล มันก็เลยพอร์ตลงมาให้หยาบขึ้นนิดหนึ่งนะคะเฮ้ยอันนี้น่ารักแมวเซเลอร์มูนนี่อันนี้ดีกว่า 2 ตัวจ้องหน้ากัน โอ้โห frame rate นี่ขยันทำมาก เหมือนตอนเอ็ดดี้กันนะนี่แย่งข้าวที่บ้านแล้วจ้องหน้ากัน และนี่ก็คือความละเอียดโดยประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถไป search ค้นหาเพิ่มเติมได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หรือเราก็สามารถเขียนออกแบบดีไซน์หรือพอร์ตจากภาพถ่าย เหมือนกับเวอร์ชันที่เป็นกระเป๋าคาดอกเลยค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะอธิบายนิดหน่อยเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ คือเราสามารถวาดได้เองเลยหรือแม้แต่แอนิเมชันเราก็ทำเองได้ ตอนนี้สมมุติว่าเราจะเขียนได้ละเอียดขนาดไหนอะหุยก็เขียนได้เลยนะเนี่ย เขียนลายเซ็นได้ไหมนะ ดูไม่ออก รัก เอ้ยยังไงแล้วก็มีหัวใจซะหน่อย นี่ หรือถ้าหัวใจเราว่า อุ้ยเนี่ยมันเบี้ยวเบี้ยวไม่ตรงใช่ไหมคะ เราก็แค่กดให้มัน mirror กันนี่เลยค่ะ mirror แล้วก็แค่วาดข้างเดียว อีกข้างหนึ่งก็จะตามมาเองนะคะ นี่ไงรักนะ ประมาณนี้นะคะเฮ้ยซอฟว่าพอจอมันใหญ่ขึ้นพื้นที่วาดพิกเซลเยอะขึ้นก็เขียนง่ายออกแบบได้ง่ายขึ้นค่ะ เย้ เอาละค่ะ และนี่ก็คือกระเป๋า backpack นะคะ Pixoo Divoom นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ หรือใครนะคะมีไอเดียเด็ด ๆ ว่าถ้าเราออกแบบลายกระเป๋าเองได้เนี่ย เราจะทำเป็นลายอะไรดี ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันบอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆ สามารถดูซอฟรีวิวย้อนหลังนะคะ กดดูได้ที่ตรงนี้ซอฟรีวิวจากช่อง softpomzchannel นะคะ หรือแวะไปดูคลิปอื่นๆ สนุกๆ จากช่องซอฟปอมอีกหนึ่งช่องนะคะ ก็มีคอนเทนต์อีกเยอะมากเลย นอกจากการรีวิว กดติดตามทั้งสองช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ